วันนี้จอยก็จะพามาชมรถกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์กับรุ่น MU-X 1.9 Ultimate ราคาอยู่ที่ 1,494,000 บาทค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีเทา ตัดโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนของชุดไฟหน้าค่ะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ หลอด LED พร้อมไฟ Daytime Running Light และก็มาพร้อมไฟตัดหมอกค่ะสำหรับก้านปัดน้ำฝนจะเป็นแบบ Built-in ตัวฉีดน้ำจะขึ้นมาอยู่บนก้านปัดสามารถรีดน้ำได้ดีขึ้นค่ะ ในส่วนของล้อแม็กมาพร้อมล้อแม็กขนาด 20 นิ้วค่ะ รัดด้วยยาง Bridgestone ได้ความเงียบ ได้ความคงทน ได้มาตรฐานจากโรงงานเลยค่ะ พาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในรุ่นนี้หรูหราออปชั่นจัดเต็มมากๆค่ะ มาพร้อมหน้าจอแสดงผล 9 นิ้วพร้อมกล้องมองหลังนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ดิจิตอลสามารถเลือกอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้ เกียร์ออโต้ 6 สปีด ระบบ Start and Stop ระบบเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ด้วยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยจะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยสามารถควบคุมเครื่องเสียงและล็อกความเร็วได้ค่ะ มาพร้อมปุ่มสตาร์ทให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมัคคีอาโต้นะคะ ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีที่เท้าแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ MU-X ของเรานะคะ ที่สำคัญเลยจะมีที่วางแก้วน้ำเยอะมากๆเลย ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางสามารถพับเบาะได้เรียบแบบนี้เลยนะคะ ต่อกันที่ด้านท้ายรถค่ะ ด้านท้ายรถรุ่นนี้ก็จะมีระบบ Smart Tailgate with Step Sensor นะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าสามารถเลือกเปิดใช้งานได้ 4 จุดค่ะ จุดที่ 1 อยู่ข้างพวงมาลัย จุดที่ 2 อยู่ที่กุญแจรีโมท จุดที่ 3 อยู่ที่ประตูท้ายนะคะ จุดที่ 4 ก็คือระบบ Smart Tailgate with Step Sensor ค่ะ ในส่วนของกุญแจนะคะ ก็จะมีระบบ Keyless ให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นอยากทราบเงื่อนไขรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหาเซลล์จอยได้เลยค่ะ ติดต่อจอยได้ที่เบอร์ 0806601022 วันนี้ก็พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ